สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทัวร์ตลาดผักค่ะ มาดูสิคะว่าวันนี้เรามีผักอะไรบ้างที่น่าสนใจที่จะซื้อกลับไปติดตู้เย็นเราไว้นะคะ วันนี้จะซื้อมะเขือค่ะ ขาดไม่ได้คือมะละกอนะคะปะปายาป๊อกๆนะคะ ซื้อไปเลยค่ะลูกใหญ่มากราคาแค่สิบห้าบาทเองจ้า เนี่ยค่ะซื้อมาค่ะแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะที่วันนี้จะซื้อมาก็คือผักติ้ว เพื่อนๆรู้จักผักติ้วไหมคะผักติ้วเนี่ยคือผัก ไม่รู้ทางภาคอื่นเขาจะกินกันไหมแต่ทางภาคอีสานเราจะมีผักติ้วนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวๆใส่ในพวกแกงพวกต้มอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะไปแกงเห็ดค่ะผักติ้วนี่แตงกวาก็สดมากค่ะ สดจริงๆนะคะ ลองจับดูแล้วก็จะรู้เลยว่าสดมากๆเลยค่ะ เนี่ยมะเขือยาววันนี้ก็จะซื้อกลับนะคะ ซื้อกลับไปเลยเพราะอยากกินผัดมะเขือยาวจ้า เพื่อนๆได้อะไรบ้างคะ ดูแล้วเพื่อนๆมีอะไรที่ชอบ ที่อยากซื้อกลับบ้านบ้างก็ดูนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูค่ะแล้วก็จะมีแครอทนะคะ แครอท เห็ดฟางเนี่ยค่ะที่เราจะเอาไปแกงกินกัน ไปเลยจ้าโลละร้อยสี่สิบ ซื้อไปไม่ต้องเยอะก็ได้จ้าเท่าเท่าที่เราจะกินหมดนะคะ ทางนี้เป็นสายส้มตำนะคะ แล้วก็พวกหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ปลาร้าก็จะมีหลายหลายแบบนะคะปลาร้าสำหรับใส่ต้มใส่ส้มตำนะคะ แล้วมีปูดองด้วยจ้า แล้วก็มาดูสิคะอะไรบ้างเนี่ยอ้าวเราจะซื้อผักอีตูนะคะ หรือใบแมงลักกลับไปใส่แกงเห็ดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีพริกหยวก ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ เยอะมากละลานตามากเลยค่ะ อันนี้อะไรเพื่อนๆรู้ไหม มะเขือเทศราชินีนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ มีอะไรที่เพื่อนๆอยากได้กับติดไม้ติดมือไปบ้างไหมคะ นี่ก็ผักบุ้งนะคะสำหรับกินกับส้มตำลาบต้มก้อยก็ได้จ้า เนี่ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีขิงค่ะ ตะไคร้มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ มะม่วงดิบก็มีนะคะใครอยากกินสายเปรี้ยวๆ ก็ซื้อกลับบ้านไปเลยจ้ามะม่วงดิบนี้แตงกวาสดๆ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ วันนี้ซื้อหัวไชเท้ากลับบ้านไปด้วยนะคะ เนี่ยจ้ะ โลยี่สิบห้าบาทค่ะ ซื้อกลับบ้านไปเลยจ้า ต่อมาเราก็มาดูอะไรคะเนี่ยเขาเรียกว่ามันฝรั่งใช่ไหมคะ อันนี้มันฝรั่ง แล้วก็พริกหยวกสีนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ตามด้วยสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับครัวของเราคู่ครัวตลอดก็คือมะนาวจ้า